สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE Used Car วันนี้ CRV รถญาติอาผมเข้ามานะครับผมเก็บรายละเอียดให้เสร็จแล้วนะครับ เหลือขั้นตอนสุดท้ายถอดซักถอดฟอกนะครับผมค่าตัวล้านกว่าบาทนะครับ ปัจจุบันเหลือแค่แสนปลายๆนะฮะนี่นะฮะบอกถอดซักแบบนี้เลยพรมนี่นะฮะสะอาดสะอ้านแน่นอน ซักฟอกทุกอย่างนะครับเบาะนะครับ ไม่ขาดไม่ฉีกนะครับ เราเก็บงานให้หมดแล้วนะฮะเราซักแบบนี้เลยครับ ทุกชิ้นนะฮะสะอาดแน่นอน หรือให้เหลือเหล็กนะครับรถมือเดียวนะครับ ไม่เคยแก๊ส body กาวเดิมทุกจุดนะฮะนี่นะฮะใสๆเลยนะฮะไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำแน่นอน แผงประตูอันนี้มีรอยเท้าแขนขาด ถอดไปหุ้มให้แล้วครับ นี่นะฮะสวยงามแน่นอน ใครหารถครอบครัวรถ เอส ยู วี ใช้งานนะครับ ต้องคันนี้เลย จัดให้แจ่มๆ ดูผ้าหลังคาครับ เจ้าของเก่าใช้รักษามากมีรอยเลอะมือนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวออกแน่นอนนะครับ เดี๋ยวสะอาด สะอาดกว่าห้องนอน สะอาดกว่าใต้เตียงแน่นอนนะครับ ลองดูนะครับนี่นะฮะ ฝากกันไว้ด้วย ขอบคุณครับ